อย่าเชื่อเรื่องบังเอิญในโลกการเมืองหรอกครับ เพราะมันอาจเป็นสัญญาณแห่งความตึงเครียดระดับโลกที่ซ่อนอยู่ในเหตุการณ์เล็กๆ ทหารไทยสูญเสียขาในอุบัติการณ์น่าเศร้าทรัมป์โทรหานายกอนุทินจีนกลับดีกับไทยสุดๆ และเราไทยต้องเผชิญผลกระทบจากสหรัฐที่หยุดเจรจาภาษีทุกอย่างบอกใบเดียวกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นเกมภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อน แต่ก่อนจะเจาะลึกสิ่งที่หลายคนพลาดไปคือ Time Frame ที่สำคัญมาก มันอาจเปลี่ยนทุกอย่างให้เราเห็นภาพชัดขึ้นได้ลองตามมาดูกันครับ ในโลกการเมืองระหว่างประเทศนั้นบางครั้งเหตุการณ์ที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกันอาจเชื่อมโยงกันแบบไม่คาดฝัน ซึ่งเป็นเรื่องที่เราเรียกว่าภูมิรัฐศาสตร์ หรือการเมืองระดับโลกที่มองถึงอิทธิพลทางภูมิศาสตร์ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต่างๆ เพื่อให้เข้าใจง่ายสำหรับมือใหม่ ที่อาจยังสับสนลองนึกภาพภูมิรัฐศาสตร์เหมือนเกมหมากรุกใบใหญ่ที่แต่ละประเทศเป็นตัวหมากที่ต้องคิดแผนล่วงหน้าเพื่อรักษาพื้นที่อิทธิพลของตัวเอง วันนี้เราจะพูดถึงเหตุการณ์ร้อนแรงในไทย ที่อาจเป็นตัวอย่างชัดเจนของความไม่บังเอิญนี้ การสูญเสียขาของทหารไทยจากการวางระเบิดในพื้นที่ชายแดนไทย กัมพูชาการประกาศระงับปฏิญญาร่วมไทย กัมพูชาชั่วคราว โดยนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุล และการที่ผู้แทนการค้าสหรัฐ ยู เอส ที อาร์ ยื่นหนังสือแจ้งหยุดเจรจาภาษีกับไทยทันทีหลังจากนั้น สังคมไทยตอนนี้กำลังแบ่งข้างกันอย่างชัดเจนฝ่ายหนึ่งเห็นว่าการตัดสินใจของนายกอนุทินเป็นการปกป้องอธิปไตยและศักดิ์ศรีของชาติ เพราะทหารไทยถูกกระทำอย่างไม่ยุติธรรมและซ้ำซากโดยอีกฝ่ายที่ไม่แสดงความสำนึกแม้แต่น้อยเช่นการปล่อยข่าวปลอมซ้ำๆหลังอุบัติการณ์แต่ฝ่ายตรงข้ามมองว่าเป็นการเลยธงที่อาจสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจมากกว่าดีเพราะไทยต้องพึ่งพาความสัมพันธ์กับสหรัฐในด้านการค้าและภาษีถือเป็นคำถามใหญ่ที่ทุกคนควรพิจารณาการรักษาความยึดมั่นในอุดมการณ์สำคัญกว่าการรักษาสัมพันธ์ทางการค้าหรือไม่ และนี่คือจุดที่มันกลายเป็นเรื่องถกเถียงกันใหญ่โตแต่โชคดีที่ยังมีบุคคลอย่างคุณเกรียงไกร เธียรนุกุล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยที่แสดงความระมัดระวังอย่างน่าชื่นชมโดยไม่รีบตัดสินฝ่ายใดเพราะเรื่องนี้ยังอ่อนไหวและเร็วเกินไป ผมได้ลองติดต่อคุณเกรียงไกรเหมือนนักข่าวทั่วไปเพื่อขอความเห็นและอาจเชิญเข้าร่วมรายการในเนชั่นทีวีแต่ท่านย้ำว่าต้องรอข้อมูลเพิ่มเติมเพราะสภาอุตสาหกรรมได้รับผลกระทบโดยตรงจากเรื่องนี้อย่างหนักจริงๆแล้วหากเจรจาภาษีสหรัฐหยุดชะงักมันอาจกระทบต่อราคาสินค้าส่งออกไทยอย่างรถยนต์หรืออาหารทะเลที่พึ่งพาตลาดอเมริกาเอาเรื่องใหญ่แน่นอนว่าต้องรอความชัดเจนก่อนที่จะแสดงความเห็นแบบเดียวฝ่าย และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่พลาดไป Time Frame ของเหตุการณ์หนังสือจาก ยู เอส ที อาร์ ที่แจ้งหยุดเจรจาภาษีเกิดขึ้นก่อนหรือหลังการโทรศัพท์ระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับนายกอนุทิน หาก ยู เอส ที อาร์ แจ้งก่อนและนายกได้คุยกับทรัมป์แล้วบรรยากาศดีขึ้นตามโพสต์ใน Facebook ของท่านเองการเจรจาอาจเดินหน้าต่อได้โดยไม่กระทบมากนัก แต่หากเกิดขึ้นหลังก็แสดงว่าท่าทีของสหรัฐอาจเปลี่ยนแปลงไปเพราะการประกาศระงับปฏิญญาร่วมนี้เองล่าสุดโฆษกรัฐบาลคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติยืนยันจากนายกอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียที่นำข้อความจากสำ ปมาบอกนายกอนุทินว่าสหรัฐจะไม่โยงเรื่องภาษีเข้ากับการระงับดังกล่าว ทำให้การเจรจาจะดำเนินต่อและอาจมีนัดใหม่ เร็วๆนี้รัฐบาลจึงต้องอธิบาย timeframe นี้ให้ชัดเพื่อสร้างความเชื่อมั่นกลับคืนมา เพราะหากประชาชนไม่เชื่อก็ยากที่จะขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าได้ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นลองนึกถึงตัวอย่างง่ายๆ หากเพื่อนคนหนึ่งทำอะไรผิดเราแล้ว เราโทรหาเพื่อนร่วมกลุ่มก่อนเพื่อแก้ไขแต่กลับโดนเพื่อนกลุ่มนั้นบอกว่าเลิกคุยกันก่อน มันจะกระทบความสัมพันธ์น้อยกว่าหากเราโทรไปหลังเกิดเรื่องแล้ว เพื่อนกลุ่มนั้นปฏิเสธทันทีคุณเห็นไหมว่าการเรียงลำดับเวลาเปลี่ยนทุกอย่างได้ ส่วนใหญ่ผู้เชี่ยวชาญที่ผมคุยด้วยเห็นด้วยสองฝ่าย โดยตัดอารมณ์ออกไปฝ่ายสนับสนุนนายกรวมถึงคนในแวดวงความมั่นคงยอมรับว่าทหารไทยโดนขนาดนี้และไทยถูกละเมิดซ้ำๆทำให้ไม่มีทางเลือกอื่นการไปต่อหรือไม่ไปต่อ ปฏิญญาร่วมเป็นสิทธิไทยเต็มรูปแบบแต่ต้องคิดถึงมาตรการรองรับเพื่อไม่ให้กระทบเศรษฐกิจ เช่นการหันไปหาพันธมิตรอื่นๆ อย่างอาเซียนในขณะที่ฝ่ายวิจารณ์เห็นว่าการแสดงท่าทีท้าทายสหรัฐ เช่นพูดถึงการไม่พึ่งพาตลาดการค้าอาจเลยธงและไม่สมควรเพราะสหรัฐไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับกัมพูชาจริงๆแล้ว ว่าการพูดแบบนั้นอาจเหมือนเด็กโมโหแล้วท้าทายเพื่อนคนใหญ่ ที่ไม่ได้ทำผิดด้วยซ้ำอาจสร้างปัญหาใหม่ๆได้ แต่โหดร้ายกว่านั้นและนี่คือจุดที่มันกลายเป็นเรื่องโต้เถียงกันอย่างจริงจังเหตุการณ์นี้เป็นส่วนหนึ่งของภูมิรัฐศาสตร์หรือไม่เพราะท่าทีสหรัฐที่ไม่เป็นมิตรกับไทยเกิดขึ้นพอดีกับช่วงที่ไทยจีนกำลังสนิทสนมกันสูงสุดในประวัติศาสตร์ลองนึกถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้การที่การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย เอ โอ ที ให้ข่าวผิดเกี่ยวกับทุ่นระเบิดเก่าแล้วสื่อมาเลเซียนำไปตีข่าวหนักจนต้องแก้ไขภายหลังแม้ว่าจะบอกว่าไม่จงใจแต่ก็ยืดเยื้อนานพอที่จะกระทบความเชื่อมั่นแล้วมันบังเอิญจริงๆหรือ ตามมาด้วยการแจ้งจาก ยู เอส ที อาร์ และโทรจากทรัมป์ในช่วงเดียวกันไทยจีนกำลังทำข้อตกลงระดับสูงไม่ใช่แค่จีนสั่งซื้อข้าวไทยเพิ่ม ห้าแสน ตันแต่วงในในฝ่ายความมั่นคงยืนยันว่ามีความร่วมมือลับๆอีกหลายอย่างเช่นในด้านเทคโนโลยีหรือการทหารที่ไม่เปิดเผยอปณิธานวัฒนายากรผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงให้สัมภาษณ์ในรายการข่าวค้นคนข่าวเนชั่นทีวีว่าไม่มีเรื่องบังเอิญในการเมืองระหว่างประเทศและความสัมพันธ์ไทยจีนตอนนี้สูงสุดในประวัติศาสตร์นี่เป็นข้อสังเกตที่น่าคิดและชวนหันกลับมามองสถานการณ์อีกครั้งเพื่อ กำหนดทิศทางการเดินของไทยในอนาคต อย่างไรก็ตามรัฐบาลนายกอนุทินยังมีปัญหาใหญ่ที่ปฏิเสธไม่ได้การจัดการกับเครือข่ายสแกมเมอร์ที่ยังนิ่งเกินไป อย่าอ้างตัวเลขจับกุมเล็กๆหรือจัดฉาก เอ็ม โอ ยู ระหว่างหน่วยงาน สิบห้า แห่งเพราะมันเป็นการหลอกตัวเองและประชาชนแต่ต้องทำจริงๆเช่นไม่จัดการสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมายชัดเจนไม่ตรวจสอบบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นไทยที่เชื่อมโยงกับอาชญากรรมออนไลน์ข้ามชาติแม้ประเทศอื่นๆจะยึดทรัพย์ไปแล้วเครือข่ายเหล่านี้เหมือนแมลงวันร้ายที่กัดกินความเชื่อมั่นในตลาดทุนไทยทำให้คน ธุรกิจระดับสูงถึงกับบอกว่า คุณไม่เห็นคนไทยอยู่ในสายตาหรือ ถ้ารัฐบาลจัดการเรื่องนี้ก่อนหน้านี้เผลอๆประชาชนไทย อาจกลายเป็นกำแพงเหล็กให้ฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปแต่เมื่อไม่ทำความเชื่อมั่นก็หายไปและเสียงวิจารณ์เริ่มดังกว่าเสียงสนับสนุน เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกถึงการบ้านที่ครูสั่ง ถ้าบ้านคุณรกๆครูก็อาจไม่เชื่อใจคุณในเรื่องอื่นๆ แบบเดียวกันหากรัฐบาลไม่แก้ปัญหาในบ้านก่อนก็ยากที่จะแก้ปัญหาต่างประเทศได้ และนี่อาจเป็นเหตุผลที่ประชาชนยังลังเลในการสนับสนุน ในที่สุดเหตุการณ์นี้ทำให้เราคิดถึงคำถามใหญ่ๆ คุณเห็นด้วยกับนายกอนุทินที่แสดงความแข็งกร้าวเพื่อรักษาอธิปไตยหรือคิดว่ามันสร้างปัญหาใหม่ๆ ที่ไม่จำเป็น และสหรัฐอาจใช้เรื่องนี้เพื่อตอบโต้การใกล้ชิดไทย จีนจริงๆ หรือเป็นแค่ความบังเอิญ บางคนอาจโต้แย้งว่ามันเป็นการฉวยโอกาสจากจีน เพื่อดึงไทยกลับเข้ามาในอำนาจอเมริกา คุณคิดอย่างไร มาแชร์ความเห็นในคอมเมนต์กันเถอะครับ เพื่อให้เราเรียนรู้จากมุมมองที่แตกต่างกัน